โอ้พระอาทิตย์จะตก ไหน
อะไรอ่ะ
ไหนป๊าป๊าอะไร
แม่ดูปูเสฉวน
นี่
ปูเสฉวน
ปะการังมันเป็น
เออ ไหน
แม่ปูเสฉว
ปูเสฉ
มีหนวด
น
วน ปะการังมีหนวด
ปะการังแสนน่ารัก
การัง
จูจูจู
จูจูจู
นี่ดูมันเอาหนีบหนวดเขี่ยปลาเนี่ย
เอาเหรอ
เฮ้ยจักรจีใช่ไหม
หนวดเขี่ยป๊าป๊านะ หรือป๊าป๊าไปเขี่ยมันอ่ะ
การัง
ปะการังเอ้ย เอ้ย มันบุบเข้าไปเองด้วยอะ ดอกไม้ทะเลอีฟ
แม่ โอ้ยไอ้ปะการังนะ
โอ้ย การค้นพบครั้งยิ่งใหญ่
ไม้ทะเล
อืม
เฮ้ย ป๊าป๊ามาดูนี่แล้ว
ปู
ไหนอีฟเจออะไรลูก
ปูเสฉวน จับมันที่
โอ้ยป๊าป๊าก็จับสิ
เนี่ยสวยด้วยเนี่ย
โอ้ย
โอ้
ไหนอีฟแม่ดูดิ
โอ้ปูจริงๆด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ่ะฮะเออปล่อยมันไปลูกปล่อยมันไป ปล่อยมันไป
อืม